สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 34 แล้วนะครับสำหรับการดูนาฬิกาว่าเป็นของแท้หรือไม่ครับ หรือว่าเป็นของ Copy เรือนนี้เนี่ยที่ผมจะมารีวิวก็จะเป็นนาฬิกา Casio ครับ Casio รุ่น MTP 1192 รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าขายดีครับ เจอกันบ่อยตามท้องตลาด นาฬิการุ่นนี้เนี่ยยังไม่เป็นสแตนเลสนะครับ วัสดุก็ยังเป็นชุบอยู่ครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไประยะยาวเนี่ยก็จะมีโอกาสหลุดลอกได้นะครับ ซึ่งราคาขายตามท้องตลาดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณพันต้นๆนะครับ ถึง 2,000 นะครับ ราคาไม่น่าจะเกินนี้ ผมก็ลองหมุนปรับตั้งเวลานะครับ ให้ดูนะข้อดีของนาฬิการุ่นนี้ผมมองว่าเป็นที่พรายน้ำนะครับ ดูได้ในความมืด นะครับ ยิ่งมืดยิ่งสว่างครับ ก็กันน้ำได้ดีครับ กันน้ำได้ดี สามารถ ลงว่ายน้ำได้นะครับ ว่ายน้ำได้ นะครับ โดนน้ำโดนฝนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ซึ่งนาฬิการุ่นนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ เปิด ฝาหลังเองได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะไม่สามารถปิดฝาหลังได้นะครับ เนื่องจากว่าแรงมือของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะดันฝาหลังให้ปิดลงได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะดูเครื่องเนี่ย แนะนำให้ช่างเป็นคนเปิดนะครับ แล้วก็ให้ช่างเนี่ยเป็นคนปิด เพราะว่ามันต้องใช้เครื่องบีบอัดฝาหลังนะครับ ด้านหลังก็มีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนเครื่องเนี่ย ของแท้ก็ต้องเป็นเครื่องแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นเครื่องแบบอื่นเนี่ย ถือว่าเป็นของก๊อปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครกดติดตามช่องรายการผมเนี่ย ผมก็จะกดติดตามช่องรายการของท่านเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่า คลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยนะครับ ก็สามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนได้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมครับ ส่วน EP ต่อไปเนี่ยผมก็จะเอานาฬิการุ่นนี้นะครับ มารีวิวให้ดูนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ